สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก ของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ การทำนายมีทั้งหมด สาม part นะคะ part คนโสด คนมีคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ใครดูสถานะไหนอยู่บ้างนะคะ รบกวนคอมเมนต์บอกกันนิดนึงเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดกุมภ์เป็นยังไงบ้าง เจ็ดดาบ ส่องใครอยู่ นะคะ มีใครอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ กอดเก็บเอาไว้อย่างเหนียวแน่น หรือแอบรักแอบชอบใครอยู่นะคะ โอเค แอบรักแอบชอบใครอยู่ในใจ แอบส่องใคร แอบจับตาดูใครบางคนนะคะ ชาวธาตุลมเด่นมากๆนะกุมภ์เมถุนหรือตุลนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คุณพยายามจะตัดใจ พยายามจะไม่ส่อง พยายามที่จะไม่อยากรู้เรื่องราวของคนคนนั้น แต่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ ต่อไปนะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ กุมภ์ สิบถ้วยนะคะ Temperance นะคะ เจ็ดถ้วย มองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แต่คนค่อนข้างที่จะมีสเปคค่อนข้างสูง มาตรฐานค่อนข้างสูง จะเลือกเยอะนิดนึง คัดสรรนิดนึงที่จะมีใครเข้ามา คนที่จะถูกใจคุณจริงๆช่วงนี้ยังไม่ได้มีเข้ามานะคะ เพราะว่าคนในใจของคุณนั้นกินพื้นที่ ของเอ่อสถานการณ์ความคิดความรู้สึกของคุณยึดพื้นที่ไปเกินครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ต่อไป สถานการณ์ความรักนะคะ คนในใจ เขาเป็นยังไงบ้าง Nine of Swords นะคะ Chariot นะคะ ในที่นี้นะคะ ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่น นะคะ ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่นนะ กุมภ์ นะคะ แล้วก็ธาตุลมนะคะ ธาตุไฟ กุมเมถุนตุลเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ความรักของเขาช่วงนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยหวือหวา แต่ก็ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ เจอ มิตรภาพใหม่ๆ คนใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่เข้ามา แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรนะคะ ดูเหมือนอยากจะอยู่กับตัวเอง อยากจะพักจิตพักใจนะคะ ไม่ค่อยตื่นเต้นกับความรัก เท่าไหร่นะ ต่อไปคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง หกดาบ อาจจะไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ มันจะเป็นการหันหลังนะคะ หันหลังให้แก่กันอยู่ไม่ได้คุยกันนะคะ เขารอจังหวะเวลาบางอย่างอยู่นะ เขารอจังหวะเวลาในการที่จะอาจจะมีการที่เขาคิดที่จะติดต่อมาหาคุณ แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ รอเวลาที่ดีนะคะ รอจังหวะที่เหมาะสมนะ ดูฟูมองว่า อืม เขาก็คิดว่าเราน่าจะมีชีวิตที่อิสระเป็นของตัวเอง อยากจะทำอะไรก็ทำ ก็คือคุณน่าจะแฮปปี้ดีอ่ะ อืม ถามว่าเขาส่องไหม ในที่นี้มองว่าเขาไม่ได้ส่อง เขาได้แต่คิดไปเองนะคะ คิดเองคนเดียว ว่าคุณน่าจะ อืม มีความสุขดีกับชีวิตปัจจุบันนะคะ ตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแย่เท่าไหร่ในเรื่องราวของความรัก ทีนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในเดือนนี้บ้างนะคะ Page of Pentacles นะคะ The Star นะคะ คุณรู้สึกว่ามีความหวังบางอย่างในตัวเขาอะ บางคนในที่อาจจะมีการขอพรนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องความรักหรือคนคนนี้ให้ได้มีการพูดคุยนะคะ Ace of Swords ก็คือตัวคุณเหมือนกับว่ามีความรู้สึกหรือมีความคิดบางอย่างที่มันยังมีอะไรค้างคาอยู่ในใจของคุณ มีบางอย่างในความสัมพันธ์หรือมีบางอย่างที่เป็นคำถามและคุณอยากได้คำตอบ มีบางอย่างที่คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับเขานะคะ แล้วถ้าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณแอบชอบนะ มองว่าเขายังไม่ได้ไม่ได้มองเราในลักษณะของความชอบในเชิง in love หรือเชิงชู้สาวนะคะ เป็นลักษณะของเพื่อนที่อาจจะนานๆคุยกันที ส่วนฝั่งเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่อึดอัดใจ บางทีก็อยากจะบอกอยากจะพูดออกไป แต่คิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะพูดแน่ๆนะคะ และคิดว่าในใจมองว่าเขาน่าจะไม่ได้คิดอะไรกับเรานะคะ ต่อไปนะ ข้อความจากเขาถึงคุณ ฉันพยายามที่จะเหมือนกับว่าทำงานเยอะๆ ทำโน่นทำนี่ ทำตัวให้ยุ่งๆนะคะ เพื่อที่จะลืมคุณหรือเพื่อที่จะแบบไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจในเรื่องราวของความรักใดๆนะ แต่บางครั้งเขาก็แอบแบบตื่นขึ้นมาหรือว่า เอ่อ หลับๆตื่นๆบ้างนะคะ เพราะว่าคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เขาคิดว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับเราสองคนอย่างที่บอกค่ะว่าเราเขารอจังหวะ รอเวลาที่โอเคแล้วเขาจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อมาหาเรานะคะ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่คุณแอบชอบ เป็นคนที่เคยคุย เป็นคนรักเก่าก็ตามนะคะ โอเคต่อไป บทสรุป คนโสด Queen of Swords นะคะ Death and Rebirth โอเค ปิวออกมาเองเลยนะคะ King of Wands นะคะ ช่วงนี้เราจะมีเรื่องเครียดๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราแบบติดค้างอยู่ในใจ แล้วมันยังวนอยู่ในหัวของเรา ในความฝันบ้าง ในอะไรบ้างนะคะ ที่เรายังสะกิดนะคะ หรือแบบเอาออกไปไม่ได้นะคะ ก็ยังวนๆ ทำให้เรานอนไม่หลับบ้างในบางครั้งนะคะ หรือฝันถึงก็มีนะคะ ยังคิดถึงบางคนตรงนั้น ส่วนคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ ก็มีประเด็นแต่มันไม่ได้เด่นมากนะคะ จะเด่นเกี่ยวกับคนในใจของคุณที่คุณยังส่องอยากรู้เรื่องของเขานั่นแหละ ให้ความรักนะคะ make the effort คุณต้องทำอะไรสักอย่าง แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ รอจังหวะเวลานิดหนึ่งนะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักนะ เพราะคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่น่ารักอบอุ่นอะไรก็ว่าไป มีข้อดีของคุณ ที่คุณก็คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีดังนั้น เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ช่วงนี้ความรัก มันเด่นในลักษณะที่ ที่เราคิดว่านะ โฟกัสเรื่องการงานไปก่อนดีกว่า ทุ่มเทเรื่องการงาน ทำงานเยอะๆ เผื่อว่าอย่างน้อยๆ มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะสลัดเขาออกไปจากความคิดได้ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความรักคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ หกถ้วย สี่ถ้วย เจ็ดเหรียญ Empress นะคะ แล้วก็แปดดาบ จะมีการนะคะ เคลียร์ใจบางอย่างกับคนรักที่เคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ งอนน้อย ไม่คุยกันโกรธเคืองใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะมีการขอกลับมาคืนดี ขอปรับความเข้าใจนะคะ แต่ตัวเราเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่ มันยังไม่แบบว่า เราต้องต้องการมากกว่านี้ เรารู้สึกว่าการง้อหรือการปรับความเข้าใจมันยังไม่ได้เคลียร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรายังไม่ได้ยอมรับในการ ในการแบบคำพูดของเขานะคะ หรือการเคลียร์ใจในครั้งนี้ เรายังอยากที่จะขอดูพฤติกรรมของเขา ขอให้เขาได้พิสูจน์บางอย่างให้เราได้เห็นมากกว่าคำพูด เพราะเรารู้สึกว่าคำพูดมัน มันระแวงไปแล้วอะนะคะ มันระแวง มันกลัว มัน ค่อนข้างจะสับสนด้วยนะคะ เลยรู้สึกว่าอยากที่จะ เห็นกับตา จากพฤติกรรมของเขาในการพิสูจน์ให้เราเห็นมากกว่าคำพูดที่เขาจะพูดออกมานะคะ ต่อไป คนรักของคุณสถานการณ์นะคะ สองไม้เท้า เจ็ดถ้วย King of Wands นะคะ Temperance นะคะ แล้วก็ Emperor นะคะ คนหนึ่งก็ Empress คนหนึ่งก็ Emperor ต่างคนต่างมีความรู้สึกว่า อืม เป็นผู้นำในความสัมพันธ์ทั้งคู่ เป็นใหญ่ในความสัมพันธ์ทั้งคู่ อาจจะไม่มีใครยอมใคร หรือมียอม แต่อาจจะไม่ได้ยอมถึงขั้นสโรราบ สิโรราบขนาดนั้นนะคะ ในที่นี้ธาตุไฟค่อนข้างเด่น เมษเด่นที่สุดนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เอ่อ เอ่อ เขาก็มีเกณฑ์ที่เขาจะปรับตัวนะคะ ปรับตัวมีความคิดนะคะ หลากหลาย หรือว่าเขาจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงอย่างไร แล้วเขาคิดว่า ต้องแบบไหนคุณถึงจะถูกใจ แบบไหนคุณถึงจะสามารถที่จะเชื่อและวางใจเขาได้เหมือนเดิม แบบไหนที่คุณจะกลับมาเป็นคนที่ เอ่อ เต็มที่กับเขาได้เหมือนเดิมนะคะ ค่อนข้างจะคิดเยอะพอสมควร ในที่นี้ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่น ความรักทางไกลก็ค่อนข้างเด่น นะคะ ต่อไป <coughs> เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ กับท่าทีแบบนี้ของคุณเขาคิดยังไง สี่ดาบ เขาไม่อยากจะโต้เถียงอะไรมากมาย เขายอมรับในความผิดนั้น เขารู้สึกว่าโอเค เขาทำผิด เขาก็ต้องยอมรับในผลของการทำผิด แล้วก็ต้องแก้ไขนะคะ แต่อาจจะมีความรู้สึกว่า หรือเขาจะต้องนิ่ง คือเขาคงไม่กล้าที่จะพูดอะไรเยอะมากมาย นะคะ พอรู้สึกว่าช่วงนี้พูดอะไรไปคงจะไม่เข้าหูคุณเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นสร้างสรรค์คำพูดหวาน คำพูดดี ก็รู้สึกว่าโอเค เขาก็รู้แหละว่าคุณต้องการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากการกระทำมากกว่าคำพูด ซึ่งเขาอาจจะพูดน้อยลงนะคะ ตรงนี้เขาก็แอบเสียใจนะ เขาอยากเห็นคุณกลับมาสดใส กลับมาเชื่อมั่นในตัวเขาเหมือนเดิมนะคะ โอเค ต่อไปคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Page of Swords Knight of Cups จริงๆคุณก็รักเขาแหละ คุณก็แค่แบบ ก็ให้โอกาสเขานะ แต่คุณแค่มีท่าทีที่รู้สึกว่า อย่างน้อยเป็นการสอนเขา เป็นการสั่งสอนให้เขารู้ว่า เออ นะคะ ทำแบบนี้นะคะ อาจจะต้องได้รับแบบนี้นิดนึง เพื่อเป็นการตีให้รู้นะคะ ตีให้รู้เพราะใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคง มีความรักที่มั่นคงให้กับเขา แล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ มาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ต่างคนอาจจะต่างมีอีโก้เป็นของตัวเองนะคะ มีอีโก้ มีฟอร์มเป็นของตัวเองนิดนึง แต่คุณจะมีความเป็นเด็กกว่าเขาในลักษณะที่แบบ จุดยืนนะคะ ที่ค่อนข้างอาจจะต่างกันตรงนี้หน่อยเดียว นิดเดียวเองนะคะ ต่อไปข้อความจากเขาถึงคุณ ฉันรู้สึกว่าโอ้โห อันนี้มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาจริงๆ เขาเรียนรู้แน่ๆนะคะ เขาเรียนรู้แน่ๆ ถ้าคุณกำลังสอนเขาอยู่ ว่าทำแบบนี้มันไม่ดี เขาต้องแก้ไขยังไงนะคะ ฉันขอว่าฉันจะสามารถที่จะแชร์สิ่งดีๆนะคะ กับคุณได้ เหมือนเดิมนะคะ แชร์เวลาดีๆกับคุณได้เหมือนเดิม เขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน เขาอยากจะเป็นทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ เขาอยากได้คนรักที่น่ารักคนนั้นกลับมา ซึ่งก็ต้องแลกด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นของเขานั่นแหละ โอเค ต่อไปบทสรุปนะคะ King of Wands นะคะ The Moon เรื่องราวที่มันฝังอยู่ในใจนะคะ ก็ต้องเคลียร์ให้ได้ เคลียร์ให้ได้ด้วยใจของเราด้วยนะคะ ใจของเราก็ต้องเคลียร์ด้วย แล้วก็รอดูการเปลี่ยนแปลง รอดูการทุ่มเทนะคะ การพยายามของเขาได้เลยเนาะ ไม่มีอะไรมากสำหรับบทสรุป ไพ่ความรักนะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก Heart to Heart Conversation แล้วก็ Soulmate มีสัญญาณของเนื้อคู่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุยกันด้วยใจนะคะ หรือความรู้สึกที่แบบตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจทั้งคู่ แล้วเราจะสามารถเข้าใจถึงแก่นของปัญหา แล้วก็แนวทางแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะคะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ สิบไม้เท้า หก ถ้วยนะคะ ห้าดาบนะ เก้าไม้เท้า แล้วก็เจ็ดไม้เท้า มีการกลับมาคืนดีของคนเก่า คนคุยเก่านะคะ แต่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรู้สึกของเราไม่เหมือนเดิม เรามีกำแพงนะคะ เรายังมีความเคือง ยังมีความโกรธ เรายังไม่ได้ให้อภัยเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้อภัยเขานะคะ เรายังแบกความรู้สึกอึดอัดหรือกดดันที่มันเป็น เป็นความรู้สึกแย่ๆในโมเมนต์ตอนนั้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเอาไว้ในใจนะคะ ถ้าจะเป็นการขอโทษก็ต้องใช้เวลานานสักอีกสักหน่อยอะค่ะ กว่าคุณค่ะ กว่าคุณจะสามารถ เอ่อ รู้สึกลดกำแพงตรงนี้ลงนะคะ ลดความตึงนะคะ ตรงนี้ลงแล้วกลับไปเป็นคนเดิมนะคะ ฝั่งคนคุยเป็นยังไงบ้าง แปดถ้วย ห้าถ้วย การเรียนรู้นะคะ เขาเรียนรู้นะ เขาเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว การที่เขาเดินจากไปจากความสัมพันธ์ หรือคุณเดินจากไปจากความสัมพันธ์ เขารู้แล้วว่าเขาสูญเสียอะไรไปนะคะ เขาเสียดาย เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ และเขารู้สึกว่าอยากที่จะกลับมานะคะ กลับมาหาคุณ กลับมาเคลียร์ กลับมา ไม่เชิงว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นหรอก สำหรับเคสนี้นะ แต่เป็นการอยากที่ อยากที่ต้องการคุณกลับมา อืม นะคะ อยากจะได้คุณกลับมานะคะ แต่ก็ไม่ได้คอมมิตเมนต์เหมือนเดิมนะคะ ไปไปมามายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ว่าเขาไม่แน่ใจในฝั่งคุณว่าคุณคิดและรู้สึกยังไง และเขาจะสามารถดึงคุณกลับมาได้เหมือนเดิม ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อไปความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ สามเหรียญ Queen of Swords นะคะ เขาอยากคุยอ่ะ อาจจะมีตัวช่วยด้วยซ้ำ อาจจะมีตัวช่วยด้วยซ้ำในการเคลียร์นะคะ มีตัวกลาง เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณแบบมีความแอคอาร์ตนิดนึง คือมีความอีโก้บางอย่างเบาๆนะคะ มีความตึงต่อเขาพอสมควร มีความเย็นชาน่ะนะคะ แต่เขาก็จะพยายามง้อนะ พยายามเติมเต็ม พยายามที่จะง้อนะคะ ให้แบบคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับเขา ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Nine of Cups Hierophant Wheel of Fortune คุณเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนิดนึง เห็นความพยายามที่เขาทำนะคะ ให้โอกาสนะ ให้โอกาส ให้อภัยนะคะ ให้อภัยแต่ไม่เต็มร้อยนะ เราพยายามอยากที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา อยากที่จะดูพฤติกรรมของเขาเหมือนกัน แต่ The Fool ก็คือเราจะไม่ไปจมกับเขาเหมือนเมื่อก่อน คือเราจะมีสเปซขั้นกลางนะคะ เอาไว้ พื้นที่ว่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ เราไม่เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาเยอะเกินไป แล้วเราก็จะไม่เข้าหาเขาเยอะเกินไป มันจะได้ลดเรื่องของการแบบความคาดหวังบางอย่าง จะได้ไม่เจ็บเหมือนอย่างที่ผ่านมานะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณ เขารักคุณว่างั้น เขาอะส่องคุณอยู่ทุกที่เลยนะ ส่องคุณอยู่ แล้วเขาอะอยากจะบอกคุณจริงๆเลย ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อืม ก็ค่อนข้างที่จะหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบกรุบกรุบ โอเคค่ะ บทสรุปนะคะ King of Swords สิบดาบนะคะ บาดแผล ความเจ็บปวด ความช้ำใจ จะได้รับการเยียวยานะคะ จากคนคนนั้นแหละที่เคยทำให้เราเสียใจนะคะ Queen of Pentacles Ace of Swords แต่มันก็ยังมีปัญหาในเรื่องราวของความคิดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า แต่จริงๆนะ ปัญหาเนี้ยมันก็จะผ่านไปได้ แล้วสุดท้ายเราก็จะกลับมาคุยกันดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่า กว่าเดิมนิดนึง ก็คือดีขึ้นมันก็โอเคแล้วเนาะอืม รับมือกับการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่แยกก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ให้ความรักว่าอย่างไร Chemistry นะคะ เคมีระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ ก็ยังคง strong นะคะ ยังคงเข้มข้น มันก็เลยยังเป็นจุดที่เขายังอยากกลับมาหาเรานะคะ reconciliation นะคะ คือการคืนดี การกลับมาของคนเก่าในอดีตนะคะ แต่ไพ่ก็ยังเตือนอีกนิดนึงว่า โอเค คุณดีแล้วนะที่มันมี มีลักษณะของ สเปซ กั้นกลางของตัวคุณนะคะ เป็นจุดที่ทำให้คุณหันกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง และจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น ดึงดูดเขามากขึ้น จะให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาเราบ้างล่ะนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่เคยเข้าหาหรือวิ่งหาเขา อันเนี้ยเป็นจุดที่จะทำให้เขาแบบวิ่งเข้ามาหาเราบ้างละนะคะ โอเค คลิปของกุมก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ